สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้มาเที่ยวสกายวอล์คกาญจนบุรีนะครับแต่ว่า มันมีฝนลงมาไปปรอยหน่อยหนึ่งนะครับทุกท่าน ก็ ตอนเนี้ยออกจากห้องมายังไม่ได้กินข้าวเช้าข้างวันเลยมากินรวบทีเดียวข้าวเที่ยงนะครับ ที่ร้านตามสั่งนะครับวันนี้ ก็ ต้มต้มแซ่บหมูนะครับทุกคนนะครับ นี่นะครับทุกคนต้มแซ่บหมูนะครับ น่ากินไหมครับ ตอนนี้ฝนมันตกนะครับ แต่ก็คงไม่เยอะหรอกมั้ง อย่าเพิ่งตกเยอะนะฝนนะเดี๋ยวไม่ได้เดินเที่ยวข้างบนนะครับ ก็ไม่เคยมานะทุกคนนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่ได้มีโอกาสมีโอกาสได้มาครั้งหนึ่งนะครับตอนศาลาหกสิบพรรษาแล้วก็ เรื่องงานนะเนาะ มาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าทุกคนนะครับผม
ตั้งแล้ว
มาครับกินข้าวกันครับวันนี้ได้อะไร
เสียวล้มจังเนาะ ตั้งแล้วเสียวล้มจังเลย
ต้มยำหมู ต้มแซ่บหมูแหละเพราะว่าร้านตามสั่ง
เอไปทางนู้นนะ
มีแต่ผัดผมก็เลยกินไม่ไม่ไม่กินต้มน้ำมันนะฮะ
พื้นมันสูง ขาตั้ง
อืม
ให้มันลงไปหน่อย มันสูงเกินจะเอียงแล้ว เอาลงไปอีก
ต้มย
ขาตั้งมันสูง
ำอือหือ มาทุกคนครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ ต้มยำหมูนะครับ ใครยังไม่กินข้าวกลางวันนะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับหาข้าวมากินนะครับทุกคน เติมพลังก่อนครับตอนนี้ฝนไม่ตกแล้ว ตกอยู่นี่หว่าเอาปล่อยๆครับนิดหน่อย แค่นี้ไม่เท่าไหร่ อากาศกำลังเย็นๆสบายๆนะครับ อ้าว เครื่องต้มยำแน่นมาก <laughs> กินหมดเลยครับ สมุนไพร อืม อ่ะทุกคนมา ผมกินอาหารประเภทต้มได้นะครับ พวกผัดไม่กินนะครับ ต้มนึ่งได้ครับ อยากกินไอ้นี่ไอ้อะไรวะ ปลากระพง ปลากระพงต้ม แล้วก็ต้มยำอะไรนะ ปลาปลากดเหรอ ปลากดคังเหรอ อร่อยนะครับ อื้อหือ ขอน้ำแข็งกัน แข็งมาแล้วเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกแม่น้ำแควใช่ไหมทุกคน ใช่เนาะ แม่ค้า อันนี้แม่ค้าแม่น้ำแควใช่ไหม อ่าโอเค แม่น้ำแควเนาะ เพราะผมเองก็ไม่ใช่คนที่นี่ด้วย ต้องถามไว้ก่อน แม่ค้าเอาข้าวเพิ่มจานครับ มื้อนี้เป็นมื้อรวมครับ ตอนเช้าไม่ได้กินโผล่มากินเที่ยงเลย ครับ หลายคนบอกว่ากินข้าวเยอะอ้วน ถ้าผมกินข้าวอ้วนนะ คุณกินน่องไก่น่องเดียวคุณอ้วนกว่าผมอีก นะฮะ ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่า กลางวันอ่ะ เช้ากลางวันอ่ะ เรากินข้าวเราใช้พลังงาน เนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องเผาผลาญไป แต่ถ้าเกิดคุณกินมื้อเย็นเมื่อไหร่ คุณสะสมเมื่อนั้นนะครับ <laughs> บอกไว้เลยนะครับ ใครที่ไม่มีความรู้นะครับ เช้ากลางวันอ่ะ กินข้าวเต็มที่ได้ แต่ตอนเย็นอย่ากิน เพราะมันจะสะสม อืม สวัสดีทุกคนนะครับ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด กรกฎาคม อ่า น้องต้นข้าวไปร้องเพลงที่โรงงานไทยกระดาษนะครับ โรงงานกระดาษเนาะ ที่กาญจนบุรีนะครับ พรุ่งนี้งานใหญ่นะครับ
เรียกเต็มที่ ก็กิน คุณยายตัวเท่าไหร่
ชิ้นละสิบบาทครับ
ฮะ
ชิ้นละสิบบาท
เอามาสามตัวให้หนูมา
ซื้อกันนะคะ
ต้นตำรับเนี่ยเดินขายเอง เดินขายเองก็อร่อยแน่ๆ
เติมน้ำก่อนทุกคน เติมน้ำ เขามีน้ำให้นะครับ
เดินไกลไหมเนี่ย ฮะตลาด
มีน้ำให้
นายกินข้าวไหมกินข้าวกับหนูหนูเลี้ยง
ไม่ทานค่ะกินแล้วค่ะ
ไม่ได้ เดินตลาดเหรอ
เดี๋ยวจะ
เอ๊ะปกติมีลูกกล้วยไม่ใช่เหรอใช่ไหมใช่เจ้าเดียวกันไหม
อืม
ไม่แตกต่าง
เอาเหรอเอาแสดงว่าคนละเจ้ากัน หนูเคยกินเจ้าเจ้า
นี่เดี๋ยวไปขายโรงเรียนกาญจนา
อ๋อขายเด็กๆกันนะ
จ้ะ
อ่ะไม่
อร่อย
โอเคค่ะ ขายดีนะ
จ้ะ
เด็กๆมันชอบกันเหมือนกัน
ขนมปังจ้ะ
ครับไปครับ
ค่ะโรงเรียนกาญจนา
เองไงเอาปะ อันนี้จะไปฝาก แต่ขนมมาให้ตัวเองนะ ไปซื้อไปฝาก พูดอะไร เขาจะปั้นเขาจะทอด
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวเผ็ด แล้วขนมปังจ้า
อืม อิ่มแล้ว ครับตอนนี้ก็กินมื้อเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ มื้อเช้ามื้อเที่ยงรวมกันนะครับ ตอนเช้า วันนี้ตื่นสายหน่อยนะครับ สิบโมง สิบโมงครึ่งได้แหละ นะครับ แล้วก็รีบอาบน้ำตื่นมาก็ ตั้งใจว่า เอ๊ะ เอฟ ซี บอกว่าให้พามาถ่ายสกายวอล์กให้ดูหน่อย นะครับ ผมก็ดูวัน เอ๊ะ เมื่อวานไม่ว่างเลยแหละ แต่วันนี้ยังไม่มีงานถ่าย โอเค ก็เลย อ่า ตื่น อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ ไปต่อค่าห้องนะครับ ทุกคน อยู่ห้องเดิมนะ ห้าร้อยบาทนะครับ ราคามันก็ไม่แพงมากหรอก ห้าร้อยนะ ห้องเนี้ยเท่ากับผมอยู่กี่คืน สาม สามคืนคืนนี้ นะครับ พรุ่งนี้ไปที่โรงงาน กระดาษนะครับ ไม่รู้ว่าไกลจากที่ที่รีสอร์ทไหม ถ้าไกลมากก็จะไปหารีสอร์ทใหม่นะครับ หรือไม่ก็ไปหารีสอร์ทในเมืองที่ผมเคยพัก มีอยู่สองโรงแรมที่ราคาสี่ร้อยอะนะ อันนั้นน่ะดี แต่มีโรงแรมหนึ่ง อ่า Wi-Fi แรงกว่า แต่อีกอันนึงก็ดี แต่ว่า Wi-Fi อีกตัวหนึ่งเขา เขาไม่ได้ให้รหัส เขาให้แค่ตัวธรรมดา อย่าลืมนะครับท้ายคลิปนะครับ
เฮ้ยคันนี้มันนั่งยาวจริงเลย
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง แมงกาบี้ฟิล์ม ให้ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube TikTok แล้วก็แฟนเพจ
ยาวที่เครื่องบิน
Facebook นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ